จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์นะคะ นี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นน้องๆจากโรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูลนะคะ สามสิบนี้นะคะ น้องๆ สามสิบเก้า คนจากทั้งสองโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของทั้งสองแบดมินตัน กีฬาเปตอง กีฬาว่ายน้ำ แล้วก็กีฬาสแต็กค่ะ ซึ่งวันนี้มีทีมชาติหนึ่งท่านค่ะท่านผู้ว่าคะเดี๋ยวน้องจะเตรียมตัวไปที่อินโดนีเซียวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอโรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูลนะคะนำคณะน้องๆมาเองด้วยค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะ ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ร้อยตำรวจโทภพชน
ท่านเจ้าของสถานที่นะครับผอ เรียกว่าอะไรนะ ห้า ไปไปเชียงใหม่ยังไงอะครับ
หกเจ็ดแปดไปช้อปปิ้งค่ะ
ไปไปไปเที่ยว
ไปไปทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา แล้วก็เองก็จะมีจำนวนเท่ากันอยู่เขตประเทศเท่ากัน นะครับก็ ก็ลุงก็ไปแข่งกีฬา ซึ่ง การแข่งขันกีฬาก็ ก็เจอ บรรยากาศใหม่ๆที่จังหวัดขอนแก่นใครใครไปขอนแก่นมาแล้วมั้งใครเคยไปขอนแก่นมั้งด้วยความตั้งใจ ในการแข่งขันกีฬานะครับตั้งใจ ที่จะทำให้ดีที่สุด ใช้ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเพราะเราถือ เราถือจังหวัดเพชรบุรีไปด้วยไปแข่งกีฬาให้สนุก แล้วก็ ถ้ากลับมามีเหรียญมา เดี๋ยวลุงให้รางวัล นะ
ครับครับผม เราออกเช้าครับ
เอาขวดด้วยครับ หรือว่าแบ่งลง
แยกกันเดินทางแยกกันครับผมแยกกันเดินทาง
ทางโรงเรียนด้านนี้ไปมาพวกพวกนี้ก็ต้องพกติดตัวเอามาเปล่าลูกแก้วอ่ะ
แก้วมาไหม
เอามาไหม
เอามาไหมลูก
เอามาไหมวันนี้
ก็โชว์ให้ลุงดูเลย
ไม่ได้เอามา
มาโชว์ โชว์ให้ท่านผู้ว่า
ไม่ได้เอามา
นะครับก็ การแพ้ชนะไม่สำคัญแต่ว่าการ การอะไรอ่ะ ความประพฤติความปฏิบัติการปฏิบัติอะไรที่ให้ให้เหมาะสมก็ การให้อ่าอ่าอะไรผู้ฝึกสอนนะครับที่ควบคุมไป นะครับขอให้น้องๆที่ไปแข่งขันกีฬาประสบความสำเร็จนะครับ
เด็กๆเฮนิดนึงลูกเฮนิดนึงหนึ่งสองสาม เฮนิดนึงเฮนิดนึงหนึ่งสองสามเฮ ต่อไป ตามคุณผู้ว่าลูกคุณผู้ว่าไปแล้ว
ดีลูก
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
หนึ่งสองสาม